พ่อแม่ และบางทีบางครั้งอะเราห่วงลูกอะ ลูกอายุ 40-50 แล้วเนี่ยเขามีวุฒิภาวะแล้วไงแล้วเขาก็มีปัญญามีสติที่จะคิดอะไรได้เขาไม่ใช่เด็กอายุ5 ขวบ8 ขวบหรือว่า10 กว่าขวบที่เราต้องดูแลไง เราก็ต้องมา เรียกว่ามองอยู่ห่างๆแค่นั้นพอแล้วก็ แม่จะบอกให้นะบางคนน่ะลูกบางคนน่ะเขามองว่าเขาเก่งกว่าพ่อแม่ เขาเก่งกว่าและพ่อแม่เนี่ยก็คือแบบว่าเรียนน้อยกว่าเขาหรือว่า ความรู้น้อยกว่าเขาเขาก็จะไม่ฟังเขาก็จะไม่เชื่อพูดอะไรก็จะไม่เชื่อ ตรงนี้จะเป็นกันเยอะ แต่จริงแล้วอะการที่เราเป็นพ่อเป็นแม่เราก็คือเป็นครูบาอาจารย์สอนให้เขา รู้โลก ตั้งแต่แรกอะ แต่ว่าพอในช่วงเวลาต่อๆไปเนี่ยเราอาจจะไม่ใช่ครูบาอาจารย์ที่จะสอนเขาต่อไปได้แล้วไง คนที่จะสอนเขาได้เนี่ย มันก็คือคนที่อย่างเช่นอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ทางสายพระทางสายธรรมทางสายเทพหรือว่าอะไรแล้วแต่ที่เขาจะมีเรียกว่า จริตที่จะไป อยากไปหา หรือว่าดูในโซเชียลหรือว่าอะไรแล้วชอบธรรมะพระองค์นี้เขาก็จะติดตามแล้วเขาก็จะเรียนรู้ด้วยตัวเขาเองเพราะว่าโลกสังคมอะทุกวันนี้มันเป็นอะไรที่เปิดกว้างและทำให้ทุกคนมีการเรียนรู้ที่มากขึ้น และมีช่องที่เรียกว่าทำให้เกิดปัญญาเกิดสติได้เยอะนะแต่ก็มีช่องที่เปิดให้มารเข้ามาแทรกเราทำสิ่งที่ชั่วก็มี เพราะมันเป็นยุคโซเชียลอะนะ สามารถที่จะเรียนรู้มีธรรมะมีสิ่งดีๆมีคำสอนดีๆอยู่ในโซเชียลเยอะแยะเลยใช่ไหม ที่เราเปิดฟังเปิดดู เยอะ ทำให้เรามีสติมีปัญญาได้แม้แต่การที่แม่เนี่ย ลงคลิปลง สัจธรรมอะไรก็แล้วแต่ใครได้อ่านถ้าเกิดเขาได้ทำปัญญาเขาได้ฟังแล้วเขาได้พิจารณาแล้วเขาเป็นคนดีได้เนี่ยเราก็ได้บุญไงใช่ไหม แม้แต่การที่หลายๆคนนะบางทีไม่เชื่อพ่อแม่เลยอะไม่เชื่อครูบาอาจารย์แต่เชื่อตัวเองแล้วก็เชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าใช่ มันก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของแต่ละคนนะเราจะไป บอกเขาว่า ต้องเดินแบบนี้ต้องเดินแบบนี้ต้องเดินแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอก แม่พูดได้เลยว่าอย่างการที่แม่เป็นครูเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย การที่มีลูกศิษย์หนึ่งคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์แล้วแต่แม่เนี่ยมีลูกศิษย์เป็นร้อยเป็นพันไม่รู้กี่คนแล้วที่สร้างคนขึ้นมาที่ให้คำสอนแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์เนี่ย คนที่ไปในทางที่แม่สอนได้เนี่ย มีไม่กี่คนเอง คนที่ทำคำสอนจากพระมารดารับคำสอนไปอะ แล้วปฏิบัติได้ 100% น่ะ แทบจะไม่มีเลยอะ เข้าใจยัง เราจะไปคาดหวังกับใครไม่ได้ คนเราอะมันมีดี มีไม่ดี 100% ทำได้แค่ 5% 10% ก็ถือว่าโชคดีแล้ว จริงๆนะ มันไม่ง่าย เพราะว่าใจคนน่ะ จิตใจคนน่ะ เดี๋ยวพอฟังตรงนี้เข้าใจ พอออกไปเนี่ยเปลี่ยนละ มันเป็นสัจธรรมอะ ภาวะเปลี่ยนแล้ว ฟังอยู่เข้าใจ พอออกไป หายหมดแล้ว คืน คำสอนคืนหมดแล้ว กลับไปก็เหมือนเดิม พอบอกให้รู้จักการปฏิบัติศีลห้าเป็นยังไง พอเจอเพื่อนอะ ดื่มสุราแล้วใช่ไหม ก็เป็นธรรมดา เพราะว่าเราไปห้ามเขาไม่ได้ เราไปปิดกั้นชีวิตเขาไม่ได้ ชีวิตใครชีวิตมัน แต่ว่าคนที่จะตั้งใจปฏิบัติได้นะ มันขึ้นอยู่ที่ตัวเขาเอง ขึ้นอยู่ที่ตัวของคนคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่สามารถไปบังคับได้นะ คนคนนั้นจะมีจิตสำนึกด้วยตัวเองว่าเขาจะทำได้ไม่ได้ ว่าเขาจะปฏิบัติและเขาจะตั้งใจเป็นคนดีได้ไหม ใช่ไหม การที่จะเป็นคนดีได้ต้องจิตสำนึกที่ดีได้ แล้วก็ยอมแก้ไขและพัฒนาตนเอง พูดปากจะฉีกถึงหูก็ ไม่ทำหรอก เหนื่อยเปล่าๆ จริงๆนะ เนี่ย อย่างเนี้ย เหนื่อย นะ สาธุ